สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับอั๋นมีรถครอบครัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำนะครับแล้วก็เป็นตัวรถเข้าใหม่ประจำร้านของเราด้วยนะฮะในช่วงของเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจที่จะออกรถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับยิ่งเป็นในตระกูลของพวก พี พี วี เจ็ดที่นั่งหรือว่ารถครอบครัวเนี่ยเรามีอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำและก็น่าสนใจนะครับนั่นคือตัว FORTUNER สองจุดเจ็ด ตัว V นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของคุณลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรบางคนอาจจะชอบเป็นตัวเครื่องดีเซลครับบางคนอาจจะชอบเป็นตัวเครื่องเบนซินตรงนี้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือมีตัวเลือกไว้ดีกว่าไม่มีนะครับคันนี้เนี่ยความน่าใช้ของตัวรถนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของตัวการประหยัดนะครับเครื่องยนต์เงียบนะฮะเป็นตัวรถครอบครัวยอดนิยมนะครับจนถึงปัจจุบันตอนนี้ยังน่าใช้อยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเครื่องดีเซลหรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเบนซินก็แล้วแต่นะครับ สองจุดเจ็ด ตัว V นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งอย่างนะครับที่น่าสนใจสมมติว่าคุณลูกค้าใช้งานตัวรถรุ่นอื่นมานะครับอย่างเช่นเป็นพวกแบบรถอีโคคาร์หรือว่าจะเป็นตัวรถรุ่นอื่นนะครับอยากเปลี่ยนตัวรถบ้างอยากปรับเปลี่ยนใหม่บ้างเราเริ่มมีครอบครัวนะครับเปลี่ยนมาเป็นพวก Fortune นะครับหรือว่ายังชอบในเรื่องตัวการประหยัดอยู่ก็ขอแนะนำเป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตรตรงนี้ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับราคาคันนี้เนี่ยที่ร้านของเราจะตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า สองจุดเจ็ด ตัว V เนี่ยออปชั่นจะเหมือนกับตัว สองจุดห้า เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนะฮะอย่างเช่นตัว Navigator Airbag นะครับพวกระบบเบรกอะไรต่างๆทุกอย่างครบหมดเกียร์ออโต้นะฮะตรงนี้ถือว่าฟังก์ชันในการใช้งานสำหรับตัวโฉม Fortune หน้าแชมป์ทุกอย่างมีมาให้ครบถ้วนครับตัวรถเดิมๆโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามี warranty ร้านให้นะฮะรับประกันตัวเครื่องแล้วก็เกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับในส่วนของตัวสภาพตัวรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานนะฮะกระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งแล้วกันครับที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันดูแก่แต่ถ้าเกิดเราดูในอีกมุมนึงมันสวยนะฮะเนี่ยยอมรับเลยนะครับถึงว่าตัวรถอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้บ้างถึงว่าจะมีตัวใหม่ๆออกมาแล้วบ้างนะครับแต่ตัวรุ่นนี้รับประกันเลยยังน่าใช้อยู่แน่นอนนะครับเบาะสามแถวแอร์สามตอน ใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะฟังก์ชันต่างๆ มีให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แม้แต่บาทเดียว แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเช่นเดียวกันก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ อยากได้รถสวยๆใช้งานไม่ใช่ปัญหานะครับ มีนาคมแล้วต้องมี Fortuner นะฮะสนใจไงเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดคุณผู้ชมท่านใดอยากรับชมรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับย้ำราคาอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์และเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ สวัสดีครับ